ทุกคนหลายคนยังไม่รู้นะว่าวิธีทำปกคลิปให้น่าสนใจทำยังไงวันนี้พี่ลีน่าจะอธิบายละเอียดให้เลยค่ะติดตามช่องนี้ไว้ค่ะเดี๋ยวจะพลาดเทคนิคดีๆในการตั้งช่อง TikTok และก็ฟีเจอร์ค่ะ โอเคเข้ามาที่ TikTok ไปนำคลิปวิดีโอเข้ามาได้เลยค่ะหลังจากนั้นสังเกตค่ะ A 2 ตัวที่อยู่ขวามือตรงนี้แหละค่ะเราจะเขียนพาดหัวให้เป็นการเขียนพาดหัวที่มีเนื้อเรื่องในวิดีโอด้วยนะคะคือเวลาที่เราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยให้กดไปที่ A ตรงข้างๆนะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนสีได้ให้เรากดไปที่ A 1 ครั้งมันจะเปลี่ยน1สีอีกไป1ครั้งมันก็จะเปลี่ยนกรอบด้านหลังนะคะที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่า พื้นหลังนะคะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้นะ ตามที่เขากำหนดเลยเราเลือกไม่ได้ว่าตัวหนังสือสีอะไรหรือว่าพื้นหลังสีอะไรนะเรากำหนดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ตามรูปแบบที่เขาทำไว้เลยนะคะลองดูถ้าเราอยากจะให้ตัวหนังสือนะมันมีการเรืองแสงข้างหลังนะเราก็กดไปที่ตัวหนังสือที่เป็นเรืองแสงตรงนั้นนะแล้วก็เราก็พิมพ์ใหม่เทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการทำให้หน้าปกนั้นสวยค่ะมันมีวิธีการแบบนี้ค่ะคือการเลือกสี พอเลือกสีเสร็จแล้วเลือกรูปแบบของพื้นหลังค่ะจะเป็นพื้นหลังแบบโปร่งจะเป็นพื้นหลังแบบทึบได้นะแล้ววิธีการวางให้เป็นน่าสนใจเนี่ยวางแบบนี้ค่ะคือเอา2สีหรือมากสุดเนี่ยก็คือ3สีด้วยกันนะไม่อย่างนั้นจะเลอะเทอะนะคะเพราะฉะนั้นเอาแค่2สีเท่านั้นและระหว่างที่จะวางพาดหัวเนี่ยนะให้อยู่ด้านบนกลางๆนิดนึงอย่าไปสุดนะถ้าสุดเนี่ยคือหน้าปกจะมองไม่เห็นเลยนะถ้าลงมาข้างล่างคือไม่ต้องลงมาสุดนะให้อยู่ข้างๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคค่ะแล้วต้องกี่วินาทีนะคะในการให้อยู่ในหน้าปกนั้นแนะนำนะในส่วนตัวพี่ลีน่าคือว่า3วินาทีโอเค3วินาทีก็คือพอดีเลยค่ะมันจะนะอีกวิธีหนึ่งค่ะง่ายมากก็คือว่ามาตรงนี้เลยก่อนที่เราจะอัปโหลดเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกแบบนี้เห็นไหมมีให้เลือกแบบนี้เลยเราต้องการให้หน้าปกของเราเนี่ยอยู่ใน ช่องไหนเอาแบบช่องแบบน่ารักหรือว่าเอาแบบช่องแบบตลกตลก <laughs> เราสามารถเลือกได้ในหน้าปกของเรานะและสามารถเลือกได้ว่าปกคลิปเนี่ยเอาสีอันไหนเห็นไหมเลื่อนไปเลื่อนมานี่แหละคือวิธีการเลือกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยง่ายมากคือบันทึกเลยค่ะพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยไปอัปโหลดเป็นยังไงบ้างคะง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะใครที่เรียนรู้ถึงตรงนี้แล้วคลิปหน้าทุกคนอยากจะได้ฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันแบบไหนคอมเมนต์มาบอกพี่ลีน่าได้เลย